สวัสดีสำบายดีพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีสำบายดี ມື້ນີ້ກະໄດ້ມາເລາະປ່າເລາະສວນຢູ່ຫຼັງບ້ານ ກໍເລີຍຈະມາເກັບຜັກໄປລວກພີ່ນ້ອງ. ໄປເບິ່ງເລາະປ່າເລາະສວນນຳກັນເນາະ. ຂອບຄຸນທຸກກຳລັງໃຈທີ່ເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ອິນປັນສຸລິຍະຕະຫຼອດເນາະ. ຂອບຄຸນທຸກຄອມເມັນທີ່ຄອມເມັນເຂົ້າມາເນາະ. ขอบคุณทุกๆคน วันนี้ก็จะพาไปดูสวน พามาเที่ยวสวน ว่ามีอะไรกินบ้าง ฝากคนละไลค์คนละแชร์หน่อยเด้อพ่อแม่พี่น้อง ไป ไปดูกัน มาดูสวน วันนี้มาดูสวน ສວນເຂົາດອກ ບໍ່ແມ່ນສວນເຮົາ. <laughs> ວ່າມີອີ່ຫຍັງກິນແດ່ເນາະພີ່ນ້ອງ. ໄປ ໄປ. ต้นไม้ใบหญ้ากำลังเขียวเลยพี่น้อง โอ้ ขี้เหล็ก ขี้เหล็ก มาเก็บขี้เหล็กนะครับพี่น้อง ขี้เหล็ก ดอกขอก ดอกแคอะไรก็มีเนาะ ดอกขี้เหล็ก โอ้ ตะไคร้นี่งามมากเลย แชมพู ຄົນໄທເອີ້ນແຊມພູ ບ້ານເຮົາເອີ້ນອີ່ຫຍັງ? ຜັກນາງເລີດ ເລີດ. ນີ້ກໍເປັນສວນເນາະ ສວນຕົ້ນໝາກພ້າວ. สวนเขาปลูกมะพร้าว ไป โอ้ ดอกแค ดอกแคสวยๆ ລວກກິນກັບປົ່ນເນາະພີ່ນ້ອງ ຈັບປົ່ນ จิ้มป่น ลวกกับน้ำพริกก็อร่อยนะครับ เข้ามาสวนอะไรก็มาหาเก็บพวกผักผลไม้ อันนี้อะไรเอ่ย ดอกแคสวยๆ พี่น้อง <laughs> มาสวนนะ วันนี้ก็มาสวนก็บรรยากาศ ต้นไม้ใบหญ้าร่มดีสบายใจ เก็บดอกแควันนี้ เนี่ยดอกแคสวยเลย เดิน เดิน เดินไปข้างหลัง อ้อมๆ ไปข้างหลัง โอ้ รกมากเลย โอ้ย นี่มีน้องไก่ด้วย เฮ้ย น้องไก่ด้วย น้องไก่มาทำอะไรกันเนี่ย อ๋อ มากินข้าว มีน้องไก่ด้วย น้องไก่ เอามาให้พี่ต้มซะดีๆ เอามาให้พี่แกงซะดีๆ น้องไก่ พูดไปเรื่อยๆ เนาะ ดูต้นมัน ไม่กล้ากินมันหรอก สงสารเขา ไม่กล้ากินเขาหรอก โอ้ ตะไคร้สวย อันนี้มันเป็นต้นอะไรเนี่ย สวยจังเนี่ย เขียว เขียวมากเลย อันนี้มันเป็นต้นอะไรพี่น้อง ใครรู้จักก็คอมเมนต์หน่อยนะครับ อยากรู้ว่ามันเขียวมาก กินได้ไหมครับ วันนี้ก็ขอลา วันนี้ก็ขอลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนเนาะ ฝากคนละไลค์คนละแชร์ เป็นกำลังใจให้อินปันสุริยะเด้อ ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามาชมและคอมเมนต์เนาะ ขอบคุณเพื่อนๆ ที่เป็นกำลังใจให้ตลอดนะ ขอบคุณครับ วันนี้ขอลาไปก่อนพี่น้อง บ๊ายบาย สวัสดี สบายดี